Bailey มันก็เปื้อนเถอะเนาะ Bailey นี่มันพื้นนี่เห็นไหมนี่พื้นมันสกปรกอ่ะ Bailey โกลเด้นบ้านไหนเป็นแบบนี้บ้างที่ชอบแบบนอนน้ำแฉะๆฮึฮึโกลเด้นบ้านไหนเป็นแบบนี้น่าจะเป็นทุกบ้านละมั้งครึ่งบกครึ่งน้ำนี่ฮะ Bailey มันแฉะแล้วนี่ต้องอาบน้ำน่ะนะฮะต้องอาบน้ำน่ะต้องอาบน้ำน่ะฮะต้องอาบน้ำนะนี่มันต้องอาบน้ำนะเขาจะนอนตรงพื้นแฉะๆอย่างเงี้ยแห้งๆเขาไม่นอนนะเนี่ยว่าไม่นอนไม่นอนต้องนอนแฉะๆ Bailey มันแฉะนะ Bailey มันแฉะแฉะ
อืม
มันแฉะ
รู้จักหม้องนอนแท้ว่า
มันแฉะชอบนอนแฉะแฉะ